สวัสดีได้จ้ะเอ้ย Tutaphafan จ้าพ้อกันอีกแล้วจ้า มาค่ะ มาดื่มกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan หรือว่าภาษาญ้อบานเอ้ยเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิบอกว่ามาเด้อจ้าเด้อมากินกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า กับนี่บ่ค่ะ กับพี่ส้ม ส้มเขียวหวานบ้านนี่นะเนาะค่ะเบิ่งมาค่ะ ฮ่ามีแหงจ้ะส้มมันนี่ก็หวานหวานเลยค่ะมีแหงมีแหงถ้าได้อันนั้นชุ่มคอดี อืมแซ่บจ้ะหวานหวานเปรี้ยวๆมีแหงมีแหงปากเนาะ <coughs> สำหรับคนเป็นไข้ก็ชุ่มคอแม่นบ่ เมื่อคืนนี้เอ้ยก็นอนหลับดีค่ะ ก็ยังดีกว่ามื้อวันก่อนเนาะ อันนี้เว้าเรื่องการนั้นเจ็บป่วยที่เอ้ยเป็นเนาะค่ะเนาะ <coughs> เมื่อคืนนี้เอ้ยก็นอนนั้นนอนดีค่ะ นอนหลับ ก็เข้าวันนอนก็ตามเวลาปกติที่เอ้ยอัน เวลานอนปกติเอ้ยก็หลับยาวเลยค่ะฮอดตอนเช้าเจ็ดโมงครึ่ง ก็มีแหงขึ้นค่ะ บ่เมื่อยปานเลยมีแต่ว่าอัน <coughs> เสลดมันมาติดอยู่มองเนี่ยค่ะ มันอยู่ทางนี้ หน้าอกนี่ค่ะ ก็ค่อยๆหายไปแหละเนาะไอ้ว่าเนาะ เอ้า เราก็ต้องดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะ ดูแลตัวเองก็เข้มแข็งค่ะ เอ้ยก็เข้มแข็งบ่ได้เฮ็ดท้อถอย คำว่ามันเป็นแล้วเราก็ต้องเข้มแข็งค่ะ มีแต่ สู้เลือดบัวแม่นบ่มีแต่สู้ค่ะ ก็ อันนี้ก็ผลไม้ไปแล้วก็เอา ก็ทาพุ่นน่ะค่ะ มัน เหลืออยู่หลายมื้ออยู่เพราะเอ้ยกักตัวอยู่สิบมื้อหมอมันคือกักตัว ก็เอาค่ะ ค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่าเข้มแข็งอยู่เด้อค่ะเด้อเอาผู้เราเป็นแล้วก็เฮอตั้งใจค่ะเอ้ยก็ว่าเสน่ห์โลกสมัยใหม่เนาะค่ะเนาะมีแต่เข้มแข็งค่ะบ่เฮอท้อถอย เฮาก็ คนมันก็เป็นเยอะแยะเฮาก็ต้องเข้มแข็งค่ะ มันเมื่อยนี่มันเมื่อยอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเมื่อยคือบ่มีแฮงนี่ค่ะ สร้างเป็น แต่ว่าก็ต้องอันเอ็ดเธอมันกระซุ่มกระสวยเนาะเอาค่ะ ซ้ำนี้บัวค่ะ เจอกันนั้นคลิปหน้าเด้อจ้า แบบเอ้ยตุ๊กตาพาฝันเด้อจ้า